สวัสดีลูกค้าสวนมะยงชิดรัตนานิยมทุกท่านเลยนะคะ ปีนี้นะคะก็เป็นอีกปีหนึ่งที่เรารู้สึกคิดถึงลูกค้ามากๆเลยนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้มีโอกาสเปิดสวนนะคะเพราะว่าผลผลิตเนี่ยไม่ได้มากมายเหมือนทุกๆปีนะคะ แต่ก็พอมีผลผลิตบ้างนะคะ ให้เก็บทานกันในบ้านแล้วก็ฝากญาติพี่น้องนะคะ แล้วก็ซึ่งในปีนี้นะคะเราก็พยายามมากๆเลยนะคะ ที่จะดูแลต้นมะยงชิดของเราให้ดีนะคะ ดูแลดีจนกระทั่งเขาออกดอกเต็มสวนเลยนะคะ ก็คือคลิปที่ผ่านๆมาถ้าลูกค้าเห็นเนี่ย ดอกมันจะเต็มสวนไปหมดเลย เราก็คิดว่ามันจะติดเยอะมากๆเลยทีเดียวค่ะ แต่ปรากฏว่าโชคร้ายโดนฝนไปช่วงนั้นนะคะ แล้วก็สภาพอากาศของจังหวัดนครนายกเองไม่ดีนะคะ แทบทุกสวนในจังหวัดนครนายกเลยค่ะ ที่ผลผลิตเนี่ยที่เคยมีมากมายนะคะ ก็น้อยกว่าทุกๆปี แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เรายังดีใจนะคะที่ลูกค้าที่อยู่ทางภาคอื่นๆนะคะ ส่งข่าวมาบอกกันว่าที่สวนติดเยอะแล้วก็ส่งรูปผลผลิตมาให้ดูด้วยเราก็ดีใจนะคะ ตอนนี้นะคะทางบ้านเราก็ กำลังปลูกผักนะคะ แม่ก็ใช้เวลาว่างช่วงนี้นะคะ ทุกๆปีก็เคยต้อนรับลูกค้าช่วงนี้นะคะ ก็รู้สึกเหงาๆเหมือนกันค่ะ แม่เขาก็เลยหาอะไรทำนะคะ ปลูกผักบ้าง แล้วก็เอาผักไปขายนะคะ แล้วก็ยังขายกิ่งพันธุ์มะยงชิด พันธุ์ทูลเกล้ามะปรางหวานทองใหญ่ แล้วก็ผลไม้อีกเล็กน้อยนะคะ ที่ตอนเองในสวน พวกละมุดสาลี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีหลายอย่างนะคะ แม่เขาก็ อยู่ของเขาแบบนี้นะคะ อยู่กับธรรมชาติไป เราก็ต้องไม่เครียดนะคะ ถึงบางอย่างเนี่ยเราจะไม่มีแต่เราก็มีบางอย่างนะคะ เราก็ตอนนี้เราก็มีผักให้ทานนะคะ ปลูกผักไปนะคะ ต่อสู้กับแมลงไปค่ะ ที่บ้านเนี่ยไม่ได้ฉีดยาใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทานผักสุขภาพแบบนี้กันค่ะ เพราะว่าอยากให้ทุกท่านนะคะ ลองปลูกผักทานเองก็ได้นะคะ อย่างน้อยมันก็ไม่มีสารเคมีค่ะ เราก็อยู่กับธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะ รอบบ้านนี่จะเต็มไปด้วยผักที่แม่ปลูกเองนะคะ ได้ทานของดีๆทุกวันเลย ดีต่อสุขภาพนะคะ ถึงแม้ว่ามะยงชิดมันจะเป็น รายได้หลักนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ ปีหนึ่งมันก็อาจจะมีรายได้เยอะ ปีหนึ่งมันก็อาจจะมีรายได้น้อย แต่เราก็ใช้ชีวิตของเราไปนะคะ ส่วนก็ยังขาย กิ่งพันธุ์มะยงชิดอยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็คืออยากให้ลูกค้า นำไปปลูกกันเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ถึงแม้บางปีมันจะมากจะน้อยก็ไม่สำคัญค่ะ ยังไงต้นมันก็ยังอยู่กับเรานะคะ เดี๋ยวปีหน้ามันก็อาจจะออกเยอะก็ได้นะคะ เราต้องมีกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไปค่ะ อันนี้เรามาดูลูกที่เก็บที่สวนนะคะ มีน้อยแต่ก็มีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาเก็บลูกมะยงชิดนะคะ เก็บตกค่ะที่เหลืออยู่บนต้นนะคะ ปีนี้ก็อาจจะไม่ได้เปิดสวนนะคะ นี่ค่ะลูกก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ เราก็เก็บสีไม่ได้สุกจัดนะคะ เพราะว่าอยากจะเก็บไว้ทานนานๆก็จะเลือกประมาณนี้ ก็คือตอนนี้ก็คือรสชาติประมาณเปรี้ยวอมหวานนะคะ ก็อร่อยดีชอบรสแบบนี้ค่ะ ถ้าชอบหวานจัดก็จะต้องปล่อยไว้อีกสักพักหนึ่งเขาก็จะเป็นสีส้มมากๆหน่อยนะคะ นี่อยู่บนต้น ดูดิคะ ก็ทยอยสอยไปเรื่อยๆ ไปตามต้นนะคะ ก็จะมีอยู่บนต้นนะคะ นู่นข้างบน <laughs> ไม่ทราบลูกค้าเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวลองกลับกล้องให้ดูนะคะ เห็นบนต้นไหมคะ บนต้นก็ยังมีอยู่นะคะ มีอยู่บ้าง วันนี้ก็สอยไปทานเก็บตกกันค่ะ ก็จะมีบางลูกนะคะที่ยังเขียวอยู่ วันนี้ฝนมืดมัวมากเลยค่ะ ก็เลยถ่ายไม่ค่อยชัดนะคะ แต่ว่าบนต้นก็ยังมีนะคะ ลูกก็ยังเขียวๆอยู่แบบนี้ค่ะ ถ่ายไปก็มองไม่ค่อยจะเห็น นี่นะคะ ก็สอยไปหนีนกด้วยค่ะ สอยหนีนกหนีกระรอกกันนะคะ เนี่ย ไม่ทันค่ะ ลูกเล็กๆก็โดนนกเจาะไปแล้ว <laughs> เฮ้ยแตงไทยจะกินมายองชิดเหรอ นี่แตงไทยค่ะ แตงไทยมาช่วยเก็บมายองชิด ไหนช่วย แม่เก็บหน่อยสิ นี่ค่ะ เก็บได้ครึ่งตะกร้าแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเก็บต่อ สอยไปเรื่อยๆค่ะ ลูกกำลังสีนวลๆน่าทานนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูลูกนี้กันนะคะว่าโดนเจาะไปหรือยัง มันซ่อนอยู่ นี่ค่ะ เดี๋ยวลองดึงมาลุ้นระทึก 1 2 3 ว้าว สวยงามค่ะ ลูกนี้นะคะ ลูกใหญ่เลยทีเดียวค่ะ ก็จะเด็ดมานะคะ ตรงไหนดี เดี๋ยวจะเก็บลูกนี้กันนะคะ นี่ลูกนี้ใหญ่จังเลย นี่ น่ารักเลยค่ะลูกนี้ ลอง3ลูกนี้ดูนะคะ ลองดู3ลูกนี้กันค่ะ ถอดโฟมออก นี่มี3ลูกเลยค่ะ มะยงชิดสวนเรานะคะ ก็จะแบบว่าลูกเป็นลูกของพันธุ์ทูลเกล้าแท้ๆนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ได้ผลผลิตทุกปีนะคะ แล้วแต่ว่าปีไหนจะดกมากดกน้อย แต่ว่าก็ได้ทุกปีนะคะ ที่สวนก็จะมีมะยงชิดอย่างเงี้ย ให้เราเก็บทุกปีเลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ยังมีต้นที่ อยู่ในกระถางแล้วมีลูกด้วยนะคะ นี่ จะเป็นลูกสีประมาณนี้นะคะ ลูกค้าสามารถมาซื้อได้นะคะ อยู่ในกระถางแบบนี้แล้วก็มีลูกด้วย ลูกยังเขียวๆอยู่เลยค่ะ ต้นนี้มี3ลูกเลยนะคะ อยู่ในกระถางค่ะ ก็จะห่อไว้นะคะ เผื่อว่ากระรอกหรือนกมา แต่ว่าถ้าสุกอะโดนเจาะแน่ๆเลย แต่อาจจะไปก่อนค่ะ เดี๋ยวมีลูกค้าต้องมาซื้อแน่ เพราะว่าเสริมรากไว้แล้วด้วย นี่นะคะ แบบนี้ค่ะ ต้นนี้มี3ลูกนะคะ ลูกใหญ่ๆติดอยู่ในอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นต้นมะปรางหวานนะคะ ต้นมะปรางหวานก็จะเป็นเชือกสีแดง มีลูกติดต้นแบบนี้เลย เป็นพันธุ์ทองใหญ่ค่ะ สามารถมาซื้อได้นะคะ ที่สวนตอนนี้ยังมีอยู่นะคะ ต้นใหญ่ มะปรางหวานทองใหญ่ก็จะลูกกลมๆคล้ายมะยงชิดลูกก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ให้ดูลูก ความใหญ่ก็คือใหญ่ ใหญ่มากๆเลย อันนี้คือมะปรางหวานทองใหญ่ ลูกคล้ายมะยงชิดลูกใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ ลูกก็จะประมาณนี้ เผื่อลูกค้าว่าสงสัยว่าโตมาจะได้ผลเป็นยังไงมะปรางหวานทองใหญ่เขาก็จะประมาณนี้ แต่จริงถ้าบำรุงดีๆก็ได้อีกนะคะ แต่อันเนี้ยเราอยู่ในกระถางอะค่ะ เขาออกลูกแล้ว ลูกค้าชอบถามว่า ปลูกกี่ปีมีลูกที่จริงก็ทุกไซส์ค่ะ มีลูกได้เลยตั้งแต่อยู่ในกระถางแบบนี้นะคะ เนี่ยเขาก็จะออกลูกของเขาเอง อันนี้ไม่ได้ออกจากกิ่งนะคะ แต่ออกจากการตั้งกระถางไว้แบบนี้ค่ะ แล้วเขาก็ ออกช่อ แล้วก็มีลูกขึ้นมาแบบนี้นะคะ ติดช่อในกระถางเนี่ยค่ะ แล้วก็มีลูกให้เรา พวกเนี้ยเขาจะอยู่ในร่ม พออยู่ในร่มเนี่ยเขาก็จะติดดีกว่าต้นที่แบบว่าเราปลูกแบบนี้นะคะ คือสภาพอากาศเราคุมได้นะคะ อยู่ในร่มไม่โดนฝนไม่โดนอะไรเงี้ย เขาก็จะ มีลูกได้ ตอนนั้นเราเอาไว้ในสแลนในร่มค่ะ มะยงชิดจะชอบร่มๆนะคะ ช่วงนี้มันร้อนมาก อันนี้ก็จะเป็นมะยงชิด อันนี้ก็เชือกแดงก็จะเป็นมะปรางหวานค่ะ ลูกค้าสามารถมาซื้อต้นพันธุ์มะยงชิดทูลเกล้าแล้วก็มะปรางหวานทองใหญ่ได้นะคะ ตอนนี้ก็ยังมีที่ติดลูกอยู่นิดหน่อยค่ะ ถ้ามาไวก็ได้ไปนะคะ
ไปล้างก็
นี่ค่ะ เก็บมาเต็มตะกร้าเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็เข้ามาในบ้านแล้ว
เดี๋ยวคนก็มา
นี่ค่ะ ก็ถือไปฝากพ่อ นี่พ่อก็ได้ทานแล้วนะคะพ่อรับสิ เอาแขนข้างที่ใช้ไม่ได้รับ อุ้ยอุ้ยตาย
นี่เห็นหน้ามัน
นี่นะคะ พ่อเขาก็ได้รับแล้วค่ะ
อ้าว
ฮะ มา แม่ช่วยแม่ขายมายงชิดเร็ว น้องไข่มุกค่ะ น้องไข่มุกยังอยู่นะคะ น้องไข่มุกก็ยัง วนเวียนอยู่ในบ้านค่ะ ออกมาต้อนรับ มาหาคุณแม่เร็ว แนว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  แนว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  นี่ แนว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  ไข่มุก เกลือแหละ
ท่านใดนะคะที่สนใจต้นพันธุ์มะยงชิดพันธุ์ทูลเกล้าสามารถติดต่อได้ที่เพจสวนมะยงชิดรัตนานิยมได้เลยนะคะ หรือว่าที่เบอร์โทรศัพท์ของแม่นะคะ 0899393382 ค่ะ